สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะเรามานั่งคุยสบายๆข้างนอกบ้างเนาะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะชีวิตเมียฝรั่งนะคะต่างแดนอย่างของยายจ๋าเนี่ยเรามีครอบครัวนะคะมีลูกๆหลานๆทุกข์ยากตามประสาครอบครัวนะคะแต่หลายๆท่านหลายๆคนที่เจอปัญหาเนาะยายจ๋าก็ เศร้าใจนะคะเป็นบางเรื่องที่บอกเลยว่ามันสุดยอดอ่ะมันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนไทยเรานะคะแต่มันก็เป็นไปแล้วเนาะ หลายๆคนก็สู้และผ่านพ้นมาได้สิ่งนี้แหละที่ยายจ๋ามาเล่าสู่กันฟังแล้วอยากให้ทุกๆคนเตรียมพร้อมนะคะอย่าฝันหวาน ฝันหวานว่าเราได้ผัวฝรั่งแล้วเราจะสบายนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะและเขา ก็ไม่ได้รวยอย่างที่เราหวังนะคะแล้วเขา คนที่รวยจะให้เราได้ไหมอันนี้คือหัวใจสำคัญของเมียฝรั่งเนาะของหัวอกคนไทยไกลบ้านนะคะคนโชคดีมีมากมายแต่คนที่ช้ำ และเศร้าใจเสียใจกับปัญหาที่เจอก็มีอยู่เยอะนะสิ่งเหล่านี้นี่แหละที่มันต้องทำให้เรา ต้องระวังนะคะและคอยเตือนใจเราเสมอว่า เราจะโชคดีได้ขนาดไหนนะคะวางแผนให้กับตัวเองเนาะคิดเล็กคิดน้อยเก็บเล็กผสมน้อยไว้ให้กับตัวเองเพื่อเป็นพื้นฐานที่จะเดินหน้าต่อไปแบบไม่ต้องเจ็บจนเกินไปจุดเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญถ้าเราทำได้นะคะถ้าเราทำได้แก่ตัวเราเนาะ บางครั้งหลายๆคนอาจจะบอกว่าคิดมากจนเกินไปหรือเปล่าปัญหามันยังไม่เกิดเลย หลายๆคนบอกว่าปัญหาโลกแตกแต่มันเกิดขึ้นจริงๆเนาะมันเกิดขึ้นจริงๆนะคะเกิดขึ้นกับชีวิตคนไทยไกลบ้าน เรานะคะเราจะทำยังไงกับสิ่งที่เราเจอเนาะเราจะทำยังไงนะคะกับสิ่งที่เราจะต้องสู้ชีวิตอยู่ในเมือง หนาวนะคะต่าง ถิ่นเนาะไกลจากครอบครัวทางเมืองไทย หัวใจของเราจะสร้างพลังให้กับตัวเองยังไงหลายๆคนที่เลิกลากับสามีหรือสามีตายแล้วไม่มีอะไรเลยก็ยังต้องยืนอยู่ตรงนี้นะคะ1มีลูก2ความรับผิดชอบงานถือว่าดีกว่าทางเมืองไทยเนาะเปรียบเทียบอย่างคนไม่มีความรู้อย่างยายจ๋าเนี่ยกลับบ้านไปก็ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหม เริ่มต้นใหม่ไหวไหมอะไปทำไร่ตากแดดไหวไหมอะใช่ไหมการที่หลายๆคนบอกว่าถ้าไม่ไหวให้กลับไปตายบ้านอะไรหรือว่าอย่างเงี้ย มันเป็นความคิดเก่าๆนะคะแต่สมัยนี้ ในเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วไม่มีคำว่าถอยหลัง นะ จริงๆยายจ๋าอยากพูดถึงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหลายๆท่านนะคะจากหลังจากเลิกลากับสามีเนาะ ยังยืนหยัดดูแลลูกได้อย่างภูมิใจอ่ะเพราะอะไรเพราะเขามีงานทำเจ็บช้ำกับสามีขนาดไหนอันนั้นมันก็แสนทรมานแต่เขาต้องเข้มแข็งนะคะเขาต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะดูแลลูกของเขาแล้วก็ดูแลครอบครัวทางเมืองไทยด้วยตัวของเขาเองอันนี้คือจุดสำคัญนะคะของชีวิตเมียฝรั่งต่างแดนยายจ๋ามองหลายๆท่านหลายๆคนนะคะในหลาย ปัญหา ยายจ๋ามองเลยว่า มันเป็นอะไรที่สุดยอดคนไทยเราเนี่ยเข้มแข็งจริงๆคนไทยเราเนี่ยสู้ได้จริงๆเขาเรียกว่าสู้ไม่ถอยอะสู้ไม่ถอยอะ จริงๆนะคะหนักงานเหนื่อยงานเหนื่อยใจเราพักผ่อนก็หายนะคะ แต่ยายจ๋าอยากบอกทุกคนว่ากอดตัวเองแน่นๆเราคือคนเก่งนะเราก้าวมาถึงวันนี้แล้วเนาะ ปัญหาหลายๆอย่างเราผ่านพ้นมาแล้วนะคะถึงแม้วันนี้พี่ๆน้องๆจะเจอปัญหาอะไรก็ช่างนะคะ คนอื่นเขาเจอมาเขายังผ่านมาได้เราต้องคิดถึงข้อนี้นะคะ แล้วเราจะมีพลัง เรายังมีคนที่เรารักเรายังเหลือสิ่งดีๆเรายังมีงานทำหา หลักฐานหรือว่าสิ่งที่จะค้ำประกันเราดูแลเราด้วยตัวเราให้ดีนี่คือจุดสำคัญนะคะงานคือเงินเงินคือคุณค่าของเรา มันจะสร้างความภูมิใจให้กับตัวเราบางครั้ง ฝรั่งยังอิจฉาเลยนะคะว่าคนไทยทำงานเก่งเก็บเงินเก่งแต่ก็ต้องขอบคุณสามีเนาะเพราะว่าเมียทำงานไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมากมายเราก็มีส่วนที่จะเก็บแล้วก็ส่งทางบ้านได้นี่คือความดีถ้าสามีเราไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเงินเรานะคะเนาะเป็นความโชคดีนะคะ ยายจ๋าบอกเลยว่าเราไม่จำเป็นที่จะให้สามีให้เราหรอกสำหรับตัวยายจ๋าเนาะ เพราะว่าปัจจุบันเราทำงานแล้วเราอยู่กันมานานถ้าเรามีหลักค้ำประกันเป็นของตัวเองมีงานเป็นของตัวเองมีเงินเป็นของตัวเองสามีให้บ้างนิดๆหน่อยๆเป็นบางครั้งค่ะอันนี้มันก็เป็นความสุขแล้วนะคะ ถ้าเรามามัว นั่งหวังให้แต่สามีให้แล้วก็ให้แต่สามีเพื่อจะผลักดันช่วยเหลือครอบครัวของเราเขาไม่ใช่ คนรวยอ่ะทำไงอ่ะ เขาดีเขารักครอบครัวเราอันเนี้ยบอกเลยถ้าใครเจอนะโชคดีที่สุดแล้ว ประเพณีฝรั่งเขาไม่ได้มีหน้าที่มาเลี้ยงดูพ่อแม่พ่อแม่ให้เขายันตายนะคะเปรียบเทียบไม่เหมือนคนไทยเราเพราะฉะนั้นเราต้องสู้เนาะเราต้องภูมิใจในสิ่งที่เราโชคดี แม้คนอื่นจะเยาะเย้ยหรือยิ้มหยันไม่สำคัญเราต้องรู้ สิ่งที่เราได้นะคะสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราทำแล้วเอาสิ่งนั้นมาเป็นพลังให้กับตัวเองนะคะสู้ต่อไปคำดูถูกของคนอื่นนะไม่ทำให้เราต้อยต่ำลงได้เลย อย่าเก็บสิ่งเหล่านั้นมาทำลายหัวใจของเรานะคะ นะยิ่งคนที่เขารังเกียจเราเหยียดหยันเราขอบคุณขอบคุณขอบคุณให้พูดอย่างนี้นะคะขอบคุณเพราะนั่นจะเป็นบันไดแล้วฉันจะสำเร็จให้คุณดูเนาะในแบบของเรานะเมื่อไหร่ถ้าเราคิดได้แบบนี้ เราจะมีพลังที่สุด แม้เจอปัญหา เราก็จะมีรอยยิ้มสู้ในแบบของเรานะคะสร้างพลังตัวนี้ขึ้นมาให้กับตัวเองเนาะสร้างพลังตรงนี้ขึ้นมากอดตัวเองป้องกันตัวเองไม่ให้หมดพลังหมดกำลังใจนะคะเหนื่อยได้ท้อได้แต่เราต้องย้อนว่าเราท้อเพราะอะไรนะท้อเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือเพราะคนที่มาว่ามาติมาทำให้เราแย่นะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเรารีบตัดออกไปให้ไว ตัดออกไปให้ไวนะคะ คนเราหนีไม่พ้นคำดูถูก ต้องขอบคุณแล้วเราจะเข้มแข็ง เราไม่ใช่คนเก่งเราไม่ใช่คนดีนะคะเราไม่ใช่คนเลิศหรูเป็นธรรมชาติต้องมีคนติคนว่า คนสมน้ำหน้า จะมีเยอะนะคะเนาะ เพราะฉะนั้น เรานะคะเป็นผู้เดินหน้าเป็นผู้เลือก เป็นผู้สร้างนะคะเป็นผู้เติมพลังให้กับตัวเองไม่ใช่คนอื่น และวันนี้เราเดินหน้ามาถึงทุกๆวันนี้ก็เพื่อครอบครัวของเรา เพื่อลูกเพื่อพ่อแม่นะคะและก็เพื่อตัวเรา เราทำได้นะ คิดดูซิระหว่างที่เราเดินมาหลายๆปัญหาทำไมเราผ่านมาได้วันนี้ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นอีกครั้ง จะกลัวทำไมลุกขึ้นสู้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 สิคะเนาะไม่ใช่เราที่จะต้องสู้คนเดียว มีพี่น้องหลายๆคนที่แย่กว่าเราเขายังสู้เขายังลุกขึ้นสู้นะสถานการณ์อาจจะแย่กว่าเรามากมาย เขายังไม่ถอยเขายังลุกขึ้นสู้ทั้งน้ำตา มันเป็นโอกาสนะคะ วิกฤตหรือสิ่งที่ปรับในชีวิตเรามันอาจจะเป็นโอกาสให้เราเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่าก็ได้ ถ้าเราไม่เก็บความช้ำไม่เก็บความรู้สึกแย่ๆนั้นไว้ในหัวใจเราไว้เหยียบย่ำตัวเองนะคะนี่คือหัวใจสำคัญ ถ้าเรารู้สึกว่าทำไมฉันเป็นอย่างนี้ทำไมคนอื่นต้องด่าฉันทำไมคนอื่นต้องตำหนิฉันสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกแย่ที่สุดถ้าเราตัดคำว่าทำไมออกจากหัวใจนะ ขอบคุณ กับคำดูถูกของคุณ ขอบคุณ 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 แล้วเราจะมีพลังสู้ต่อไปพี่น้องจ๋า วันนี้ยายจ๋าก็มาสั้นๆเนาะ อยากบอกทุกๆคนนะคะ ทุกๆท่านเนาะ ทุกๆปัญหานะคะ ที่ยายจ๋าได้พูดได้คุยด้วยเนาะ ให้สู้ต่อไปและจงสู้อย่างมีสติ สู้อย่างมีพลัง สู้ด้วยกำลังใจของเราแรงของเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปเราจะย้อนกลับไปมอง แล้วเราจะยิ้มกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฮะเราก็คนเก่งนะฮะเราผ่านมาได้ยังไง เฮ้ย มันสุดยอดประสบการณ์นี้นะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยียม อีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศธรรมชาติกันต่อเลยนะคะ ตามไปเลยค่ะ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alles. Nee. Op mij is het laatste mama. Daar waren normaal 10. Ik was hier gekomen, er was er normaal 10. Waar is de 10, mama? Oh. Dat is niet in 1. Waar is de tiende? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dat is normaal 10.
ไหนลูกเป็ดขี้เหร่ เป็ดขี้เหร่ lelijke eend
Nee. Nee, dat is niet waar, nee.